สวัสดีค่ะทุกคนไพ่เล่าเรื่องวันนี้มาแล้ว มาดึกค่ะ พอดีว่าเพิ่งเสร็จเคสดูดวงส่วนตัวกันเมื่อกี้เลยนะคะ แม่หมอรีบทำให้เลย เดี๋ยวไปเร็วกันนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันดึกมากๆแล้วนะ รู้ว่าทุกคนรออยู่นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้แล้วก็อยากทราบดีๆนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่ ส่งดาว ส่ง Super Thanks ให้แม่หมอเป็นขวัญและกำลังใจให้พัฒนาช่องต่อไปนะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นเรื่องราวของใครนะ ไพ่ Chariot เกิดขึ้น Chariot เป็นทิศทางของการที่ ถ้าในอดีตนะ คนที่คุณกำลังนึกถึงเป็นคนที่อาจจะห่างออกจากความสัมพันธ์ของคุณไป Chariot มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเขากำลังจะกลับมาแล้วนะ โต้คลื่นหรือว่าถูกคลื่นซัดเกยฝั่งวะเนี่ย <laughs> เนี่ยนะ มันจะมีการหวนกลับมาจากทิศทางของคนในความสัมพันธ์ คนที่คุณนึกถึง คนที่เคย อยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน จะมีการ อยากกลับมาหรือว่าหวนที่จะกลับมานะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าในอดีตตัวของเขาอ่ะ มันเป็นทิศทางของคนที่ มีแต่ปัญหา มีแต่ปัญหา มีแต่อุปสรรค เป็นทิศทางของคำที่เรียกได้ว่า มีความขัดแย้งกันอยู่ในด้านของการใช้ชีวิต การขัดแย้งในด้านของการทำงาน การขัดแย้งหรืออุปสรรคต่างๆในชีวิตของเขาในทุกๆด้านเลยก็ได้ 5 ด้านขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาจะต้องเจอ แล้วมันเป็นทิศทางว่า ด้วยสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในภาวะนั้นน่ะ เขาอยู่ในภาวะที่ เขาต้องเลือกไหม และเขาต้องจำยอมต้องเลือกในทิศทางแบบนั้นด้วยไหม อะไรแบบเนี้ย มันเลยเป็นทิศทางว่าเขาอาจจะต้องห่างกับคุณไปอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ตัวของเขาเอง ทำไมก็ถึงได้อยากกลับมา ทั้งๆที่ตอนนั้นเขาไม่ได้เลือกคุณ พอดีแม่หมอสับไพ่เปิดมาเจอไพ่7ถ้วย ก็เลยเก็ตเลย อ๋อ เป็นคนที่ มีตัวเลือกสะพรึงเหมือนกันนะเนี่ย ตัวเลือกเยอะแยะไปหมด เขาเป็นคนที่ทำอะไรนึกถึงแต่ตัวเองเป็นหลักไหม ยึดมั่นถือมั่นเอาตัวเองเป็นหลัก แล้วก็ทำอะไรเนี่ยชอบมีผลประโยชน์ ความหมายคือคนคนนี้จะไม่ยอมเสียผลประโยชน์ให้ใครง่ายๆอ่ะ แต่เขาจะคิดถึงแต่อะไรที่คิดถึงแต่ตัวเองเสมอ หาอะไรคบค้าอะไรกับใครก็ไม่เคยจริงใจกับใครซะ 100% เพราะว่า เป็นคนที่ทำอะไรชอบมีตัวเลือก เป็นคนที่ทำอะไรชอบมีทางเลือก และเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว เขาจะต้องได้ผลประโยชน์อะแต่เขาจะไม่ยอมเป็นคนเสียผลประโยชน์ในลักษณะอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเขามีคนหลากหลายในความสัมพันธ์นะนิสัยของคนคนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยแล้วแต่ละคนในความสัมพันธ์เนี่ยคุณเห็นมาแก้วน้ำเนี่ยไม่เหมือนกันเลยมาทั้งลูกมะพร้าวน้ำแดงเนี่ยฮะบูฮาวายอะไรก็มามันเปรียบเสมือนกับว่า เขามีคนมากมายหลายคนในความสัมพันธ์สับลัง ไปสับลังมาอะไรแบบนี้แต่ละคนก็อาจจะมีผลประโยชน์ตอบแทนให้เขาในคนละด้านคนนี้อาจจะมีผลประโยชน์ในเรื่องแบบพอเขาเหงาเขานึกอยากจะไปดื่มไปดิ้งคนนี้ว่างเสมอพอนึกถึงคนนี้การเงินไม่มีมาที่คนนี้คนนี้เป็นคนที่ใจดีใจอ่อน เมตตา ช่วยเหลือเขาก็มาหาคนนี้ในด้านของเวลาที่เขาติดขัดมีปัญหาอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะเป็นคนที่เขาไม่ยอมเสียผลประโยชน์ให้ใครแต่เขาทำอะไรเนี่ยเขาจะนึกถึงแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งก็เลยเหมือนกับความรู้สึกเขาจะคิดถึงความรู้สึกของตัวเองค่ะเขาจะไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เลยว่าเขาทำให้แต่ละคนน่ะเจ็บปวดมากแค่ไหนแต่ตอนนี้ไพ่หนึ่งเหรียญเกิดขึ้นใหญ่ๆแม่หมอมองว่าเขาเริ่มรู้ละว่าในบรรดาทั้งหมดเนี่ย6 คน 7 คนที่เขาไปทำอะไรเอาไว้เนี่ย ใครกันที่ค่อนข้างจะ มีค่ากับความรู้สึกของเขา ใครที่คอย ยื่นช่วยเหลือ support เขาตลอดเวลาเหรียญเนี่ยมันยื่นมาทางคุณเนี่ยมันยื่นมาทางคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นทิศทางว่าแน่นอนเขาคิดถึงคุณแสดงว่าในอดีตเขาดึงคุณมาเป็นตัวเลือกกะเลกะลาดแบบนี้ด้วยเหมือนกัน เริ่มต้นรู้จักก็ไม่ได้จริงใจกับคุณแต่อะพอ ชอบเราเหรอรักเราใช่ไหมอะไรแบบนี้ รับมาอยู่ในความสัมพันธ์แต่เขาก็ไม่ได้ตรงไปตรงมาแล้วก็เปิดเผยคุณอะไรนัก แต่เนื่องจากเพราะว่าเขามีตัวเลือกหลายๆตัวเลือกแบบนี้ แล้ว ช่วงเวลาที่เขามีปัญหา อะไรต่างๆนานาหรือมันอาจจะเป็นปัญหาของ สารพัดเรื่องราวของเขาเนี่ยมาทำให้เขาปั่นป่วนก็ได้ในช่วงเวลานั้น ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่คุณเริ่มเฟดตัวออกจากเขาแล้วไหมหรือเขาเทคุณไหมอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะมันเป็นทิศทางว่าคุณก็ไม่ได้ยอมหรอก ถ้าเกิดว่าคุณต้องมาเป็นตัวเลือกแบบนี้เพราะไพ่ที่บ่งบอกว่าเขาคิดถึงคนที่เคย support เขาแสดงว่า ในบรรดาตัวเลือกทั้งหมดที่เขามีและเขาดึงคุณมานั้นคุณเป็นเพียงคนเดียวที่เกื้อหนุนและช่วยเหลือเขาในลักษณะอย่างนั้นนะคะแต่ตอนนี้เริ่มรู้แล้วนะว่า ไอ้หลายๆคนที่เขามีตรงจุดนั้นน่ะก็เข้ามาหาเขาเพราะก็คาดหวังผลประโยชน์จากเขาเหมือนกันน่ะ อ่ะมันเป็นไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่อย่างนั้นนะคะเขาก็ถูกคาดหวังผลประโยชน์เหมือนกันเพราะเวลาที่เขาถึงจุดเดือดร้อนขีดสุดมันไม่มีใครช่วยเขาได้เหมือนคุณน่ะ เพราะฉะนั้น The Wheel of Fortune เกิดขึ้นคนคนนี้อาจจะตื่นรู้ละ อาจจะตื่นรู้แล้วว่าตัวเองอ่ะทำอะไรลงไปหรือว่าเริ่มจะเห็นถึง ความดีความจริงใจจากคุณก็เป็นไปได้เพราะคนคนนี้ไม่เคยเห็นความจริงใจจากใครหรอกเพราะเขาไม่ได้มีความจริงใจกับใครเลยเหมือนกันเขาคบคนเขาคบเพื่อผลประโยชน์อันนี้คือตัวตนของเขานะตัวตั้งต้นเนี่ย ตอนเนี้ย ตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่ ฐานะการงานการเงินเนี่ย มีความมั่นคงละเพราะฉะนั้นความมั่นคงได้มาจากอะไรได้มาจากการที่เขาพยายามก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาที่มันรายล้อมเขาในช่วงเวลานั้นแหละ มีการไป เปลี่ยนงานใหม่ไหมพัฒนาฝีมือแรงงานใหม่ไหมไปศึกษาเพิ่มเติมอะไรแบบเนี้ยจนตอนนี้ด้านของการใช้ชีวิตด้านการงานเขาอยู่ตัวละเขาถึงได้คิดถึงความดีของคุณไงเพราะว่าช่วงเวลาที่เขากระเสือกกระสนอยู่เนี่ย มันไม่มีใครหยิบยื่นให้เขาเหมือนคุณ เขาเลยเหมือนกับทำตัวเองสร้างเนื้อสร้างตัวตัวเองจนกลับมายืนหยัดได้อีกครั้งแล้วก็เลยนึกถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้กับเขาในอดีตอะค่ะแน่นอนว่าในขณะที่ชีวิตของเขากำลังล้มระเนระนาดไม่เป็นท่าไอ้6ถ้วย7ถ้วยตรงนี้นะมันก็ทยอยออกจากชีวิตของเขาไปทีละคน2คนนะคะเพราะเขาไม่สามารถไปเปย์หรือว่า ไปช่วยเหลือ ใครเหล่านั้นได้อีกเลยประมาณนี้นะ เหตุการณ์ที่คุณกับเขาต้องจบกันมันเป็นลักษณะของรักสามเศร้าเราสามคนนะคะแต่แม่บอกว่ามันไม่ใช่แค่สามเศร้าหรอก มันคบแบบกระจัดกระจายเนี่ยสับรางไปสับรางมาอยู่อย่างเงี้ยความหมายของรักสามเศร้าคือไม่ได้มีคุณคนเดียวอะไรแบบเนี้ยมีไปทั่วโอเพนไปทั่วอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณกับเขาอ่ะ ต้องจากกันในช่วงเวลานั้นนะคะเพราะบอกแล้วว่าคุณไม่ทนกับสภาพนั้นตอนนี้พอคุณออกจากความสัมพันธ์ไปจริงเขานั่งกอดเหรียญแน่นเลยเห็นไหม เหรียญทุกเหรียญอยู่ใต้น้ำเท้าเขาเหยียบไว้อยู่จริงแต่ในมือเขาอุ้มไว้แค่เพียงเหรียญเดียวเท่านั้นอ่ะ ซึ่งเหรียญเดียวเนี่ยคือเป็นลักษณะของทิศทางสิ่งที่มีค่า เขามีคุณอยู่ในใจตลอดเวลาทุกๆครั้งที่เขาแบกไปไหนมาไหนด้วย แต่ว่าคุณไม่ได้อยู่เพื่อที่จะมา ช่วยเหลือ support หรือว่า อยากจะกลับไปอะไรกับเขาอีกแล้วนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ชีวิตของเขามันยุ่งเหยิงไม่ใช่อะไรเลยค่ะ เรื่องความเจ้าชู้ล้วนๆเลยปัญหาความเจ้าชู้อาจจะเป็นปัญหา3คน4คน5คนตีกันก็ได้นะในความสัมพันธ์เรื่องของคนคนนี้มีเพียงแค่นี้เลยแค่นี้จริงๆ ชีวิตวุ่นวายเพราะว่าไม่รู้จักพอนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่เทพคตินะคะ เทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไง ตอนนี้มีการไปร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเพื่อน คือน่าจะเห็นแล้วแหละ น่าจะคิดได้แล้วแหละว่า โอ้ยที่ผ่านมาคุณทุ่มเทให้เขามากๆเลยนะ เงินทองก็ช่วย เงินทองก็ support ในด้านของ support จิตใจคุณก็ support คุณทำให้กับเขาทุกอย่าง แต่เขาอ่ะไม่ได้ให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าให้ก็น้อยมาก มันเป็นความสัมพันธ์ที่ให้และรับไม่เท่ากันด้วย ซึ่งตอนนี้เขาตื่นรู้ละ ร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากให้มีปาฏิหาริย์ อยากให้มันวนกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์เหมือนดังแต่ก่อนอีกครั้ง ครั้งนี้จะขอแก้ตัวใหม่ แต่ เขา กลับ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับการกระทำของตัวเอง เทพเสาเกิดขึ้น จะเรียกว่าละอายก็ได้นะ เทพเสาคือความรู้สึกทุกข์เศร้าระทมการแบกรับ ความผิดหรือการแบกรับในสิ่งที่ตัวเองปกปิดไว้อยู่ในใจที่ไม่ได้บอกคุณนั่นแหละอะ เขาแบกภาระตรงนั้นน่ะภาระทางใจอะค่ะไปตลอดเวลา คนคนนี้มีคุณอยู่ในหัวใจตลอดเวลา และเขาก็ทำร้ายคุณด้วยตัวเขาเองตลอดเวลานะคะ ตอนนี้วันนี้เขาดิ่งนะ พระจันทร์ที่เกิดขึ้น คือพระจันทร์อะทำให้อารมณ์ของเขาอ่อนไหวคิดมาก ยิ่งดึกแล้วเขายิ่งอยู่คนเดียวยิ่งคิดเยอะ ตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะคิด แล้วก็เอาเรื่องของคุณออกจากหัวไม่ได้ มันเป็นความทุกข์ระทมกับการที่เหมือนกับ เขาเพิ่งรู้ตัวก็ได้นะว่าเขารักคุณ เพราะในอดีตเขาไม่เคยรักใครจริงอะแต่ตอนนี้มันเหมือนกับ มือที่เขากอดเก็บเหรียญเอาไว้เนี่ยค่ะ มันเหมือนกับเขาเริ่มรู้แล้วจริงๆว่า แท้ที่จริงอ่ะในหลายๆคนที่มาในความสัมพันธ์หรือชีวิตเขาเจอใครมากหน้าหลายตาก็จริง แต่มันไม่มีใครเหมือนกับคุณอีกแล้วอ่ะ ที่จะช่วยเหลือเขาอะไรแบบนี้อะค่ะ ตอนนี้เขาเลยบอกเลยนะว่าถ้าเกิดเขาได้วนกลับมาใน ชีวิตของคุณอีกครั้งได้เจอ ได้พูดคุยได้ปรับความเข้าใจอีกครั้ง เขาจะเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณฟังทั้งหมดเลย เกี่ยวกับตัวของเขาลักษณะนิสัยของเขานะ และเพราะว่าตัวของเขาเองเป็นคนที่ชอบเอาชนะด้วย และเป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องทำให้ได้ ตอนนี้ที่เขารู้สึกทุกข์ระทมเพราะเขาอยากกลับมาในทิศทางชีวิตของคุณ แต่พระขันธกุมารเป็นเทพนักรบที่เป็นเด็กอะค่ะ รบแล้วต้องชนะ เพราะฉะนั้นอีโก้ ตัวตนของเขาก็มี สิ่งที่เขาให้เขาทุกข์มากคือเขาก็ลดอีโก้ของเขาลงมาได้เหมือนกันนะเพื่อนๆ คือเขาก็รู้แหละว่าเขาผิดพลาดไปแล้ว แต่เขาก้มหน้าก้มตาว่าเธอเราผิดไปแล้วขอโทษทีต่อไปนี้เราจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยให้เขามาพูดแบบนี้กับคุณบอกได้เลยว่ายากมาก คนคนนี้เขาถืออีโก้ ถูกอย่างเดียวผิดไม่เป็นอะไรแบบนี้ พอผิดปุ๊บรู้สึกละอาย แต่ก็ไม่กล้าพูด อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการที่เต็มที่มีปัญญา <laughs> แค่ไปร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้มีโอกาสให้คุณให้อภัยเขาให้ได้กลับมาพบเจอในความสัมพันธ์กันอีกครั้งอะไรแบบนี้ เขาบอกเลยนะว่าถ้าเกิดเขาเจอคุณได้อีกครั้ง ทุกสิ่งที่เขาเป็นคน ผูกเอาไว้ปัญหาต่างๆ หรือที่เขาทำให้คุณต้องแบกรับมาตลอด ครั้งนี้เขาจะมาปัดเป่าตรงนั้นด้วยตัวเขาเอง ความหมายก็คือขอโอกาสเริ่มต้นแหละนะ เวลาเนี้ยทั้งเทพพระเสาร์ทั้งพระพาย รู้สึกร้อนร้อนในใจเหมือนไฟสุมทรวง กับการกระทำของตัวเอง แล้วต้องแบกรับกับความรู้สึกตรงนั้น และต้องแบกรับกับความรู้สึกที่วันนี้ เขารู้ตัวแล้วว่าเขามีใจให้คุณนะ เขารักคุณจริงๆ แล้วคุณน่ะไม่ได้เหมือนกับ6คน7คนอะไรเนี่ย ในความสัมพันธ์ของเขาอะแต่ว่า คุณกลับนั่งอยู่ในใจของเขาด้วยความดีที่คุณเคยทำกับเขามาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้คุณน่ะไม่ได้อยู่แล้วนะ เทพพระพฤหัสเกิดขึ้น มีการตื่นรู้ด้วยตัวของเขาเอง ด้วยจิตวิญญาณของเขาเอง ตื่นรู้ โอ้โห ถ้าพูดก็จะเป็นอารมณ์เหมือนบัวพ้นน้ำยังไงอย่างนั้นเนี่ย เขาเริ่มตื่นรู้จากการกระทำของตัวเขาเองนะคะ ตอนนี้ได้แต่สอดส่องคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณนะ คุณน่าจะเป็นบุคคลสาธารณะ บุคคลที่มีชื่อเสียง หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงของตัวเอง เพราะฉะนั้นน่ะ ในพื้นที่สาธารณะที่เขาสามารถสอดส่องหรือติดตามคุณได้ เขาจะเห็นทุกๆการทำงานทุกๆการใช้ชีวิตของคุณน่ะ คนคนนี้ยิ่งมองยิ่งเหมือนกับหลงใหลในตัวคุณมาก แต่ทำได้แค่มองค่ะ ติดอีโก้อยู่นะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขากลับมาในทิศทางชีวิตของคุณไม่ได้ เขามองคุณเขาก็ได้แต่คิดว่า อยากอยู่ในความสัมพันธ์ อยากกลับดิ่งดาวรู้สึกเครียดเอาออกจากหัวไม่ได้ เรื่องมันง่ายนิดเดียวถ้าเขายอมลดอีโก้ตัวตนลงมา เขาน่าจะปรับความเข้าใจกับคุณได้ แต่คนคนนี้ความที่เป็นพระขันธกุมารเขายังถืออีโก้อยู่นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าพอเวลาที่เขาไม่ได้มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา นั่นแหละค่ะเขาถึงได้รู้ว่าชีวิตที่ถูก ไม่ได้รับการทรีตไม่ได้รับการดูแล ชีวิตที่ทำมาหากินไม่ขึ้น มันเป็นยังไง มันเป็นทิศทางว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณ support เขา พอเขามีเขาไปใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่น เนี่ยวนอยู่แต่ตรงเนี้ย แต่พอมันตัดพลังงานของคุณไปปุ๊บ เขาต้องดิ้นรนเอง กลายเป็นว่าเขาเนี่ยรู้ซึ้งเลยว่าภาวะติดขัดขัดสนมันเป็นยังไงกว่าที่เขาจะมายืนหยัดอยู่ได้อีกครั้งแบบเนี้ย ตอนนี้เขาก็เลยนึกถึงความดีของคุณมากๆ แล้วก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ oracle นิดนึงค่ะ ว่าไพ่ oracle จะสรุปว่ายังไงนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณ เดี๋ยวเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างละค่ะ เพื่อเหมือนกับว่าอยากจะเอาชนะใจคุณได้อีกครั้งอย่างเงี้ย เขายังมองว่าคุณยังเป็นที่หนึ่ง เป็นคนที่เขารักอยู่นะ ตอนนี้เขามองว่าคุณไปไกลละ คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเอง ดูคุณมีอำนาจ คุณมีบารมี มีคนเข้าหาคุณเยอะแยะ เขารู้สึกนะว่าเหมือนกับคุณไปไกลเกินเอื้อมทุกทีทุกที แต่ใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คนคนนี้จะก้าวข้ามอุปสรรคค่ะ แล้วก็จะเอาชนะใจคุณอีกครั้งให้ได้นั่นเองนะ คนที่มารู้ตัวที่หลังว่ารักคุณนะคะ อีกไม่นานเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาเพื่อนๆลองดูนะคะ ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณทางไหน ทางจดหมายทางโซเชียลการดักรอหรืออะไรแบบนี้นะ เป็นได้หมดนะคะ คุณคือเป้าหมายปลายทางในชีวิตของเขาเห็นไหม เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่เป็นพระขันธกุมาร เขาไม่ยอมแพ้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะเอาชนะตัวตนของเขา การเอาชนะตัวตนของเขาคือการลดอีโก้นั่นเองนะ เดี๋ยวเขาจะเอาชนะตัวตนของเขา และเขาก็จะบากบั่นเข้ามาเพื่อเอาชนะใจคุณให้ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ คนคนนี้แอบหึงแอบหวงคุณนะ ในพื้นที่ของตัวเอง แต่ว่าเขาเองต่างหากที่ทำให้ทุกอย่างมันพัง เขาก็เลย action ไม่ได้ ประมาณนี้ เพื่อนๆรอการติดต่อสื่อสารของเขาได้เลย ทุกอย่างมันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตา คนคนนี้เกิดการตื่นรู้แล้วนั่นเองนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับไพ่เล่าเรื่องในวันนี้นะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน